สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ถูกใจวันนี้หนูมีอะไรจ๊ะ
มีมีเอลมีแอนนาเอลเอซ่า
อ๋อ เป็นปราสาทแอนนาใช่ไหม ในเรื่องเอลอะไรนะ
แม่จ๋า
ในเรื่อง Frozen ใช่ไหม
ทำไมทำไมทำไมมันบ้านของแอนนาเป็นเอล เป็นสีฟ้าสีฟ้ามันต้องของของของเอลซ่าสิ
หล่อลูก แต่อันนี้มันเป็นของแอนนาลูกเนี่ย เพราะว่าเป็นตุ๊กตาเป็นเป็นรูปแอนนามา เนาะ เอลซ่าคงอยู่ในนี้เหมือนกันนะมั้งลูก เออ เนาะ เออ อ่ะ ไหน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 ดูสิ โอ้มันเป็นรูปปราสาทเนี่ย
แม่จ๋าไดโนเสาร์
มี จ้าไดโนเสาร์ยังไม่เกี่ยว นี่เอาในนี้ก่อน ไหนดูสิ
แม่จ๋าห่านอยู่ไหนอ่ะ
ฐานมันอยู่ข้างในนี้ละมั้งลูก ไม่แน่ใจว่ามีฐานอยู่ในนี้เปล่า ในนี้ก็ก็จะมีเนี่ยตู้เสื้อผ้ามีเตียงนอนด้วย เนี่ยมีอันนี้ด้วย นี่ใคร
แอนนา
แอนนา ใช่ อ่ะ อ่ะ โอเค นะจ๊ะ มาดึงมาลูก
เอ้ยของใหญ่
ว้าว ไหนเออ
สิบ สิบ
ไหน
สิบสิบสิบ สิบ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 
ไหนต้องแกะข้างหลังอะไรเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องแกะข้างหลังนี่ก่อนเนี่ย อ้าว ปราสาทออกไปได้ จ้า
สิบ
อ่ะปราสาท
สิบ สิบ
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันเออโอเค
ไม่ แม่จ๋ามันไม่มีหางนะ
ฮะ
มันไม่มี
นี่นี่ไงเนี่ยเนี่ยพอออกแล้วมันก็จะมีฐาน เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยว เดี๋ยวแม่อันนี้ออกให้นะลูกนี่ อันนี้ก็จะเป็น เตียงนอน ว้าว อืม อืม อันนี้ก็จะเป็นตู้ นี่ อ่ะไหนมาแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจัดจัดจัดก่อนจัดก่อนอ่าจัดก่อน
เดี๋ยว โด โด โดอา
เออ น่ะอ้าวแอนนา
อันนา
อันนี้กระจก
แม่จ๋าอะไรอันเนี้ย
ไหน
เนี่ยเนี่ย
โต๊ะเตียง โต๊ะเครื่องแป้ง อย่างงี้ นี่วางตรงนี้ อ่า นี่
พูดไม่เพอเลยนะแม่
อ่านี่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 
แม่จ๋าพูดไม่เพอเลย
อะไรแล้วลูกนี่นี่นี่อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้าลูกนี่
ตรงเนี้ย
แอนนา แล้วก็จะมีนี่กระจกแล้วก็ที่แขวนเสื้อ นะ นี่วางตรงนี้ลูก อ่าเหมือนในภาพเลยอ่ะเตียงนอนเตียงนอนเตียงนอนอยู่ตรงนี้ลูก นี่นะ นี่เตียงนอน ดีไหม เหมือนในรูปเลย
อยากเล่นแล้ว
อ่ะ เอาเล่นเร็ว แอนนา โอ้ยแม่ไม่มีเอลซ่าเลย เอลซ่านี่มีเอลซ่ากับเอลโอลาฟนี่หนูมีแอนนาแม่ก็มีแอน
ชื่อคือคือแม่จ๋าหนูเป็นหนูเป็นเอลซ่า
อ๋อหนูจะเป็นเอลซ่าใช่ไหมอ่ะได้
ไม่ไม่เป็นเอลซ่ากับแอนนาดีกว่าหนูเป็นยีราฟ
ไม่ใช่ยีราฟลูกโอลาฟ อ่ะจะเป็นอะไรตกลงจะเป็นอะไรแน่ แอนนา
จ๋า
แอนนาเธอไปไหนมาจ๊ะ
ไม่ได้ไปไหนมาอยากกลับบ้านจ้า
อ๋อกลับบ้านก็กลับบ้านเลยจ้าเนี่ยค่ำแล้วนะมานอนกันได้แล้วเร็ว
เคจ้าเดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะจ้า
แอนนา นี่ฉันจะแนะนำให้รู้จักโอลาฟนะนี่นี่ชื่อโอลาฟนะแอนนา สวัสดีจ้าแอนนา ฉันชื่อโอลาฟนะ อ่ะหนูก็คุยสิ
จ้า
เธอไปไหนมาเหรอแอนนา
ไม่ได้ไปไหนมาจ้า
แล้วเธอหายไปตั้งไหนไปไหนมาตั้งหลายวัน
โหไปเที่ยวมาตอนเหนื่อยปุ๊บเลยจ้า
เหรออ่ะงั้นเธอก็ไปพักผ่อนเถอะนะฉันไม่กวนเธอแล้ว จ้างั้นเดี๋ยวพี่ก็ไม่ไม่กวนแอนนาแล้วนะเดี๋ยวพี่เอลซ่าจะ ออกไปข้างนอกแล้วแอนนานอนหลับพักผ่อนเถอะ
จ้า
เปิด
จ้า
อ่ะ เปิดปราสาทได้ด้วยเออ
เอาสติ๊กเกอร์ออก
อ่าสติ๊กเกอร์ออก
อืม
อืม
อืมไว้
นี่
เห็นไหมมันก็หยุดสิ มันมันไม่โชว์ให้หนูอ่ะมันก็หยุดสิ เห็นไหมมันหยุดเลย
อ่าเปิดใหม่ได้ลูก ว้าวอ่ะเปิดประตูแล้ว อ่าแอนนาเข้าม่าน เอลซ่าล่ะเอลซ่านอนหลับ เอลซ่านอนหลับ โอลาฟ
โอลาไม่ต้องนอนหลับเพราะว่าโอลาไม่ง่วง
อ๋อ เอาเหรอ
เอลซ่าอาบอาบน้ำเสร็จแล้วเอลซ่าก็
ออกมา
อาบมา
ทาแป้ง
ทาแป้ง
ส่องกระจก
ทาแป้งนี้เหรอ
ได้ นี่ที่นั่ง ที่นั่งนี่ส่องกระจก
ไหนแป้งอ่ะ
ไม่มีสมมติเอา หาเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้า มันเปิดไม่ได้สมมติเอา เอลซ่านอนหลับแล้ว แอนนามานอนหลับบ้าง
เอลซ่าไปอาบน้ำเร็ว
เอลซ่าไปอาบน้ำ
เฮ้ยฉันนอนตกบันไดก่อน โอ้ย นอนไม่ได้อ่ะ
เอานอนไม่ได้เหรอลูก อ่ะนอนได้ละ
ตอนเราเอาซ่า
นอนด้วยกันไม่ได้หรอกอันไหนในในสมมติเอานอน
ไม่เห็นนอนยืน
อ่ะ <laughs> นอนแล้ว โอลาฟอ่ะโอลาฟก็นอนข้างล่าง
โอ้ยเอาแล้วนอนนี่เอาแล้วนอนฉันนอนใส่ ใส่คัน
นอนตรงนี้นอนด้วยกัน
นอน เจ๊สมมติ
อืมอ่านอนหลับแล้ว
ยังไม่จบคลิป แล้วก็ปิดประตู
ปิดประตูเอกเอกเอกไก่ขันตอนไหน ตอนไหนไก่ขันไก่ขันแสดงว่าอะไร เช้าแล้ว
เช้าแล้ว
เออเอกเอกเอกอ่ะเช้าแล้วทำไมต้องตื่นนอน
นี่ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
จ้าฉันตื่นแล้วนะเอลซ่าตื่นแล้วจ้าแอนนาตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วจ้า
ใครยังไม่ตื่น
อีแล้วนี่แหละ
อีลาฟ โอลาฟไม่ใช่อีลาฟโอลาฟ
โอลาฟเนี่ย
โอลาฟตื่นอ้าจะตื่นแล้วจะตื่นแล้วไปล้างหน้ากันดีกว่า
ไป
ไป
ตรงนี้นะเข้าไปเลยตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้เข้าไปตรงนี้เลย เปิดประตูให้นะ ฉันเปิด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 
เปิดประตูเข้าไป ดูเข้าไปแล้ว
เข้าไปด้วยโอ้ แล้วที่ฉัน ฉันเข้าไปนะ ชิบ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 
ปิดประตูอาบน้ำ อ่ะออกมาแล้ว อ่ะไปส่องกระจกแต่งตัว
เจ๋งตัวจ้างสางมันก็จะกาเสียให้จิกันเข้าแถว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 
เข้าแถวทำไม เข้าแถวส่องกระจกใช่ไหมต่อคิว อ่ะส่องสวยแล้วไปไปได้ รอแล้วโอลาฟ ไปได้อ่ะแอนนา ส่องละ อ่ะสวยแล้วไปได้โอเค แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อได้เลยนะจ๊ะ ไหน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 ดี
เปิดเพลงได้
โอ้ โอเค
โอ้ยเข้าไม่ได้เลย อะไร
ไหน
เนี่ยเสียเข้าไม่ได้
เอาเข้าได้อ่ะเปิดประตูออกไปสิ ออกมาแล้ว
โอ้ยไอ้นี่เข้าไม่ได้เล
อ่า
ย ช่วยหน่อยสิ
ออกมาแล้ว
สิสิสิ
ไหน
สิสิ
อืม
อันนี้เข้าไม่ได้เลย
อืม อ่ะเดี๋ยวจะไปเล่นต่อ วันนี้ไปก่อนนะคะ
อย่า อย่ากดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะบายนี่
บ๊ายบายค่ะ เอาใหม่สิทำหน้าตกใจ
ถูกใจ
ตกใจ ตกใจแล้วมองกล้อง
ถูกต้องด้วย ว้าว
โอ้ไม่ปิดปากเลยลูก